สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายจะลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้า เออน้องนั่นก็มาเด้อจ้าเด้อ ยายสิมา หากินหาอยากตอมองเด้อจ้าเด้อนี่ตอมอง เออในสระเด้อจ้าเด้อ นี่ ยายก็สิลงทงลงทาหากินหาอยาก วิถีชีวิตบ้านเฮา จังสี่แล้วพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าเด้อ ลงทงลงทาหากินไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ไป มองมองก่อนมองมอง <laughs> เอา เอาตัวละกะไรเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งรุ่นเบิ้งเด้อจ้าสิมานบอสานี่ เด้อจ้านี่ อ่า ให้มันมานเด้อ เจ้าให้เจ้าหน้าก็ได้ ไปน้องนั่นก็มานำเด้อจ้านี่ เป็นวันเสาร์เด้อจ้าเด้อวันเสาร์น้องนั่นหรือมานำ ทำมาหากิน ตาก็หายแล้วดีขึ้นแล้วเนาะจ้าเนาะ มามามา มาหาในกันเด้อ เอา ต่อหมอน บ่ บ่ออกดอก เออนั่นเห็นบ่ <laughs> นั่น เออนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออนั่นเห็นบ่วูหมานหมานอยู่จ้าอู้ <laughs> เจ้าบ่ได้เอาอันนี้มานำนะเฒ่า กะละมังมาถ้าเอาใส่หูยันหมดอัน เออพี่น้อง ไปไป เออ พูดตาทองงมหยัง ตาทองงมหยังฮือ อือ อือ พูดลูกสาวก็มานำด้วยจ้ามือนี่ น้องนั่นน้องนั่นมาไล่ทั้งพี่ลูก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าท่านอันนี้ดิล่ะ ไล่อ้อมก่อนไล่ออกก่อนพี่น้องมามาเบิ่งใกล้ๆ เอางมป่าอีกล่ะ เอา เอามาไล่มาตีออกมา
อะไรอะไรทั้งคุณ
อะไรพี่มาทั้งพี่ อย่าลงมาทั้งพี่ลูกมาทั้งพี่มันอยู่ในกันพี่ เอา พุ่นพุ่นไปอยู่กับพ่อพุ่นอืม เอาพี่น้องเอาลุ่นลุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ <laughs> เอา ไอ้
ไปซื้อเป็นอะไรไม่ต้องคุณ
อืมพี่น้อง ดีดีแล้วดีแล้ว เอาเอาเอาเบิ่งใกล้ๆเออพี่น้องน่ะ ดีละ อ๋อ มันหลุดนะ
ปลาคอ
ไอ้ มันหูด่างสิเขาคือจังมันติดยังหยักยังหยักอยู่ คือจังมันบ่เห็นดีนบัดนี้โอ้ ลุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
อย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้ง ป้าดุดอยู่บนนั้น
อ๋อ
หมดแล้วบ่
เนาะ อ๋อไปทางไหนอีกเขา
ที่บ่เห็นดีน
หมานหมานนี่แหละเถอะเบิ่ง ถ้าลุ่นเบิ่งถ้ายกเบิ่งเนาะจ้าเนาะ เอา เอาเอา เอาเอาผุดกันไรเอาผุดกันไรหูเอียนจีน่ะ ฮะ
พี่น้อง นอนงามงาม
เอามือก็เก็บ เอื้อ เอื้อเอื้อ อืม บ่ด่างมานำเนาะ เออเสียงดี
ไม่ได้บอกไว้มันลอย
อ๋อบัดนี้ อ๋อหมาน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 เอา ฮ่าฮ่าฮ่า เอาคุณเอาอันนี้ไปใส่ ใส่เออนะเอาไปใส่ลูกเร็วๆหุ่นหุ่นหุ่น ปึ๊บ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 ลงน้ำจอยท่านบ่ละลูก เออที่ตาท้องได้นะเออเอาไปใส่อันนี้เออนั่นมานมาน อ๋อเจ้าผุ่นก็เก็บผักบุ้งด้วยจ้าเด้อโอ้ยหย่อนงามๆเลย บัวบัวบอมอันเลยพี่น้องหุ่นนี่บ่ผักบุ้งเป็นป่าอยู่พี่น้องงามงามมาเด้อมาเก็บผักบุ้งนำอ๋อมึงทางผุ่นตาท้องกูละตาท้องโอ้กูเลยลุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ปื๊ดพี่น้องกูแล้วกูแล้ว เออ เนอะ เห็นบ่พี่น้องดีดอยู่ เกี่ยวหยังล่ะเท่า อ๋อ เออพี่น้อง นี่
โอ้ยหลุด
โอ้ย มันรุดน้ำนะเท่า เออ
มันห่างแห้งมองมอง
เออมองบางอย่างทีมัน
หัวมันบ่สวม
ฮะ
ไปได้ ตรงมัน
นี่พี่น้อง
สวมเข้าไปได้น้อยๆเนาะ
ปืด นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น อ๋อยกขึ้นเบิ้งบานี้เจ้าอ๋อบานี้เอามาพี่น้องมามาลุ้นเบิ้งเด้อจ้าเด้อปาดพี่น้อง เออ เป็นละยุ่งบ่นี่บานี้
พี่น้อง
เออ มามา ไปเอาไปใช้คู่ไว้จะค่อยปวด เออ นี่ พี่น้องมานมาน เออมันหลุดน้ำตัวนอนนี่เนาะ
มันกระดุดจังสีว่ะ
น่ะ อืม อย่าลงไปที่ล่ะ
กูจะหาพร
ลงมาหาเพาะ
เออปุ่นวันนี้เก็บปุ่นที่ล่ะ โอ้ยงามงามพี่น้อง
ป้ามีบ่
อืมคุณไปฟังนาเคิงไว้แล้ว
ไรออกมาครับ
ฮะ นาเคิงไรมาฟังพุ่น
ก็คอใหญ่ยังตัวหนึ่งเด็ก
อืม
มันจะอยู่บ่ได้
เออพี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ
เอาปลาพอไปต้ม
เอา เอามองเร็วเอาวานแหต่อเนาะจ้าเนาะ
เอามองแล้ววานหัว
เออ เอามองขึ้นแล้วจะค่อยเก็บ จะค่อยเออเอา
ตีงาใหม่
งมปลา เนาะจ้าเนาะหาปลาต่อ อะไรหูงมอยู่ที่ลูก สอนให้น้องนั่นทำมาหากินหูงมปูงมปลาก่อนเนาะ
พอกดแหลงไปก่อนมันวะ เอาข่อยเพื่องมมาถึงแห
ออกแล้ว ที่ เขาเพื่อเนาะ
อืมสิได้บ่เนาะบ่เห็นป้าพ่อโตตาทองว่ะ หาไปเรื่อยๆฝนตกมันบื้นออกที่เถาะ อืมอืมอืมพอละ
เหยียบแหนะพ่อ
อืมอืม
ดูทรงอีพ่อน่ะเหยียบแห
เห็นเสียงมัน
เอา
ออกที่ล่ะ
อะไร
ลงไปเลย
เออ
ตามหู
โอ้น้องนั่นหันมาพี่บ้างน้องนั่นตัวพ่อปลาดุกนะ เอาลบลบเบิ้งให้พ่อมึงให้พ่อ
โอ้ยน่ะออกไปจ่อย
ออกจอยนั่น
ของมันแลมันจับบ่ได้ขนาด
บ่ได้ซ้ำ
ป่า
มันเป็นหยัง
อืม
มันเร็วปลาดุก
ปลาดุกนั่นต้องสอนเขาบ่มาให้จับ
มันเร็วมันก็ลงห้อยหมด
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ห้อยมันเลิกเด้ ปาดพี่น้อง โอ้ยผักบุ้งใช่แม่นยอดงามเจ้ามาเอามาเอาเด้อจ้าเด้อบ่ไปผัดน้ำนี่ โอ้ไปผัดเจียวปนปลา ผุดมันเขาเนี่ยนั่นแหละเขาเนี่ยปักผักบุ้งเลยเท้า
หลายอ่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้ยพี่น้อง
พอมันอยู่ด้วย
เบิ่งพี่น้องก้องไว้มั่งนั่นแหละ
มันเกาะ
ก็ก็ไว้ในนี้ก่อนเนาะ
อืม โอ้ยพี่น้องงามงาม เปิดขาวจั่วหนาเจี๊ย ซอยกันงุ่มละพี่น้อง
แหม
หาปลาคออยู่
อ๋อบ่ได้พ่อตู้
อืมหมานบ่หมานเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม อืม เอา นี่บ่เดี๋ยวพ่อตู้เอาดิแก่บ่เนี่ยเอา
แก้วป่า
อ๋อ ซอยกันทำมาหากิน <laughs> เป็นวันเสาร์เนาะจ้าเด้อ เอาปล่อยทีละลูกเออลูกชายปล่อย
ปลาทั้งนั้น
เอาลาไปลูก
ปะ ปะปะเออเออนั่นเจ้านั่นให้หน้าครึ่งเออ
อุ้ยนี่พ่อไปแล้ว
ป้ายังล่ะ
ปลาคอ
เออ อ๋อไป ไป
รวมด้วยเหรอวะ
อ๋อไม่มาลวงเลยบ่เฒ่า อ๋อ
เกาะเกาะ
อ๋ออะไรก็
นั่น คนกำลัง
ต้องมาดอกก็ต้องมาดอก
จะมาดอกให้พ่อเฮ็ด
นั่นออกตัวพ่อ
นั่น เออเอาตัวบักไงเลยนะ
เออ นั่น
นั่นโอ้ย มันอยู่คุ้มได้ที่นั่น
หุ่น
พุ่น <laughs> เอา
ลุกเขาทางที่
มันสัตว์กอสลัด
คุ้มให้ได้มันก็สลัดเลยเว้ย อ๋อ ง่วมลงค่าผักเลย อ๋อ
เพาะไม่ อะไรดึงออกดิลูก อะไร
พ่อไม่
ทางมันหัวมัน
อือ
โอ้ยมันพึ่งดี
ก็ อ๋อ อ๋อ มันขึ้นมอง มันมันมัน
หัวมันเป็นหู
อ๋อ ออกอีกล่ะพี่น้อง
อู้โถ
บ่แม้ท่านเพิ่งหาตัวหมู
เมียนแล้ว
แก้แบบนี้มันต้องออกเลยเท้า
แกแบบไหนมันสิบ่ออก บ่เห็นปลาคอจับ
ปลาตัวบักใหญ่มันตามออกกับอันเด้ บ่ได้พอโตเรื่องนี่สิได้พอปนบ่ละเท้า ฮะ เอา เอา
มาเริ่มมาเล่นน้ำพี่น้อง
เอาไห
ไอ้
หาอยู่หม้องใดป่า เอา
งานดิ
เอา
หลาย
ไอ้ลูก
เอาหาเห็นบ่
เห็นมั้
มันดีนะ
ป่าเนี่ยมันดุกเลย
ฮะ
นี่เด้เฮ้ยบ่แม่น
มันเกี่ยวอยู่บนแหน่
ไอ้
ไห
นี่ป่าไผ่ที่ยังอุ่นๆอยู่ไหม
อืมอืม
ไอ้ลูก
มันรูมแห้งเห็นเลย ดุด
อ๋อบ่ได้พอตู้
บ่เห็นเลย
บ่ได้อีกล่ะ
ไอ้ไหน
เอาลือขึ้นต่อ วานไหมบัดนี้
อย่าเพิ่ง
อย่าไปดึงลงมาที่เรา
สู้สู้สู้ คุ้มให้เจ้าว่าได้พ่อปนเลยเด้อเท้า ได้ไปซิวพ่อมกละ
นั่นนั่นนั่นพ่อ
เอาป้าไปปนน้องพี่น้อง ลุ่นเบิ่ง
นี่
ปนแก้วผัก
พ่อ
นี่ ป้าหยัง
ปลาดุก
ไม่อย่าง
พ่อเขามาเถอะ
พ่อก็เอาออก
บ่หูเอาออก
หัวออกนี่ขนาดงมแหหัวออกนี่แห
กดแหลงมาอย่างครับ
เอาพอขนาดไปนอนซื่อๆเลย
โอ้
อ๋อ
ไอ้คนยานรูด
อ๋อ
อันมือไต่สอดเข้าไปที่หัวป้าอยู่ทางไหน
นี่หัวปากไอ้
อ๋อ อ๋อโอ้นี่หมานหมาน เอาไปใส่โอ้ได้อยู่จ้า เออ
อุ้ย โอ้ยโลมเถอะวะ
โลแม่ง
ป้ามันก็ดูดห้อยแล้ว
งุ่มจังแสนว่ามันสิจำไว้
ตี
ป้าตั้มปุกเลยว่า นอน ห้องน้ำนี่นอน
เห็นว่าอ้าว
เน็ตบ่มี
อืมแบบนี้ งมต่อ
มีบ่
นี่
<laughs>
ในขณะนี้เขา
น้องนั่นว่ามี
นี่ไฟขึ้นแล้วพ่อ
พูดเป็นไรงม
หัวมันจะอยู่บ่
อืม
อือ
อืมเป็นยังเขา
มันมุดออกว่าเมื่อกี้แบบข้อยกำลังสิดึงขึ้น
ป้ายังเขา
มันจับมันบ่ทันมันโอ้
แล้วแล้วมันบินออก
ป้ายัง
ป้าดุก
ออกหมดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจับว่าท่าน ป้าเร็วอีหลี
ไฟมันดุก
อยู่ในน้ำเนาะ
เออมันยังเหงื่อ
อืม แต่ว่ายังเนี่ยหลาย งบป้าผุ่นเพิ่นว่าจะมาเก็บผักบุ้งย้ายเก็บหมดไปแห้งผุ่นไปต่อผุ่น <laughs> เราก็ว่า
ออกแล้วมันจับยาก
เราก็ออกทำมาหากินคือกันเนาะจ้ะเนาะทำมาหา อ่า
มันเกี่ยวเลยดู มันบ่เกี่ยวก็อื้อ
ไห้เอาออกแต่ดุดๆมาสั่นไหลอยู่พี่น้อง ปลาดุก
คูปนบ่ได้บ่
อีนี้โตฉันมีข่อยจับได้อยู่
นี่พี่น้องโตบางไงงามๆเลย อ๋อนี่อุ้ยเหลืองอลามเลยเนาะเถาเออออกไปจ่อย
ปลามันอยู่น้ำฟังปลาคอหน่อยมันอยู่น้ำฟัง
เออเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ตัวใหญ่มัน
นี่
เห็นมันง่ายๆดอก
เออมันออกไปบางหนึ่งดิเฮ้ยงามงามตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
ที่มันกระลก
ได้สามตัวสี่ตัวกันพ่อลาบได้เถาซ้ำนี่เนาะ
นอพี่น้องเนาะ
อ้าวลุ่นมึงตัวนี้ได้จ้าเด้อ ได้บ่ได้ก็พ่อแค่นี้แหละได้ปนเก้า <laughs> หมานหมานอยู่จ้า อืมหมานละเด้อจ้าเด้อ นี่ อืมเน็กนาน เปิดตัวใหญ่ๆงามๆจับแน่นๆเอา เอานี่เด้อ เอาเอานี่ ปึ๊บ นี่พี่น้อง ได้อยู่ด้วยจ้า
นี่ เอา
มาขึ้นมา
อืม
คุ้มคุ้มคุ้มอู้ตัวบักไงเลยบ่นี่ อือ
นั่น
นั่นนั่นเอา เอา
พอออกแล้วว่าพูดพูดพ่อพ่อ
อุ้ย อุ้ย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 
เร็วเร็วเร็ว
เอาเอา
ออกเลย
โอ้ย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 
มันยืนต้องด่าง
เอาเอา
อย่าไล่มาทีละอย่าเพิ่มไล่ทีละ
เดี๋ยวผมอะไรที่ละ
ท่านในเมียนตีน แน่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ออกแล้วว่า
ปลาดุก
นี่นี่นี่มันดูดขึ้นมาเทิงๆบ่ อือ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  เนี่ยเมย์อุ้ย อืออือ
ผมลงทีละ
นั่นนั่น
คุม
นาย
นั่นนั่นอ้าวอ้าว
คุมอยู่นั่นเลยนั่น
ป้าอย่างวะ
คุม
ปลาคอ
พอคอใหญ่ อือยังนี่นี่อยู่
นี่นี่นี่
หาย
นี่นี่มันอยู่ใส่
หายนี่อยู่ใส่หายบ่ ท่านบ่นอนนี่
อ่าจับไว้เด้อ
อือ อือนั่นนั่นนั่นโอ้โอ้
นั่นน่ะ
ตัวน้อย
อือตัวนี้ตัวน้อยมัน
อะไร
ฉันว่า
จับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีก
มี
มันมีตัวใหญ่เลย
ถืออีกอยู่
ระวังเลิกแหได้
อืออย่าเลิกเด้ออือ
ทั้งตีน
อะไรไปเอาอันนี้มา
มามามาเร็วเอาแกะแกะออกอือ
อืมเยอะเหรอ
นี่ นี่ มาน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  <laughs> โอ้ตัวใหญ่มันออกแล้วบ่ แห้งอีหลีเด้เนาะบางนึงเนาะมันดีดออกไหม เออ อือ
เข้าแล้วบ่ลูก
อุ้ยว่าข้าแหอยู่หันเด้อ
ตัว ข้าแหเด้อข้าแหเด้อตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย คุ้มให้ข้าแหเด้ออุ้ยแห้งอีหลีบางนึงนี่
จะไปบุดอยู่บันไดดอก แหทางนั้นกูก็บ่ทันได้มี
นั่นมึงหลบหลบ
อยู่ไม่แห้ง
นั่น อู้ อู้ เอาเอาขึ้นมาถึงแหเลย
กระจับเหงือกมัน
เอาขึ้นมาถึงแหเลย
จกเข้าไปทั้งไตไตแหเลยกระจก
เอาเอา
กัดกระบจำเอา
เอาเอา หมานหมานหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มอิ่มเลยแปะสะ
มีบ่ที่มันเด่นใส่ข่อย
มัน เออ เอา
สอดเข้าไปไต่แห
เอา เอาคุ้มเอา
แล้วก็ตีนแหไว้ให้เบิ่งป้ามือ
บ่ บ่เคยเอาออกเด้
ป้าเลย
เออ <laughs> หมานหมาน
เพราะเกี่ยวแหไว้อยู่มันจึงออกได้
นี่พี่น้อง คุ้มจนได้เลย คือบ่มาถึงแหเลยเถอะ
เจ้าที่ลากก็จะให้เขาแหจมอยู่
ดี
แหมันหนามันไง
นะ อ๋ออ๋อ
บื้อ
ปืดปืด ยกขึ้นเถอะ
โอ้ยเนาะ
มึงยังโอ้ยโอ้ยเนาะ
นี่
นี่ปืดพี่น้อง
เอา
จับจังซี่นี่พี่น้อง
เอาเดี๋ยว มา <laughs> มามานี่ เดี๋ยวล่ะน้องนั่นเอาเอาไปตีให้พ่อ
ห้องที่ละลูก
เอาตีตี เอา เอา ป้าเถ่าให้บึง อุ้ยตัวนี้
ต้นนี้นะที่เจ้าถามหา
เออตัวนี้แหละอุ้ยตัวมักมักตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้แหละตัวมัน ตัวมันออกหิว
โอ้ยนี่
แต่งวด งวดนี้
เล่นจน ผักมุนมืด
หรือจะได้ปลาคอใหญ่
<laughs>
ปลาซิวกลัวมุงเน่า
ไปไปบัดนี้ไปเฮือนเฮา ได้พอตุ่มพอแกงแล้วเนาะจ้าเนาะได้หลายอยู่จ้า นี่พี่น้องได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะนี่
ปลาซิวก็ได้ป้าก็ได้พี่น้อง
เออได้ปลาซิวก็ได้ป้าก็ได้เนาะนี่เห็นบ่ป้า <laughs> ผักบุ้งก็ได้ ยายก็สิจบคลิปโอ้ได้หลายเดี๋ยวพ่อได้กินได้อยากอยู่ มาเอาในยายเด้อแพทย์ครับสู่ผู้ทุกคนยายก็สิจบคลิป มาหา ป้า
ครับต่อปลาซิวไว้เท่านี้ละพี่น้อง
<laughs> ลงทงลง ลงทงลงทาเลยแค่นี้เลยจ้า
มาลงสาดอกพี่น้องมาได้ลงทง
เออยายที่จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนของยายจ้าสวัสดีจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เวลาออกก็ออกดีๆเด้อ